สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรีวิวของเราอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาพูดถึงรถคันหนึ่งที่หลายๆคนคงกำลังรอคอยและก็มีข่าวลือมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานั่นก็คือ Volkswagen Beetle รุ่นใหม่สำหรับปี 2026 นั่นเองครับต้องบอกก่อนว่านี่คือข้อมูลที่รวบรวมมาจากแหล่งข่าวต่างๆทั่วโลกอาจยังไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะครับแต่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกัน เริ่มจากดีไซน์กันเลยดีกว่า Volkswagen Beetle 2026 นี้คาดว่าจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกในอดีตกับฟิวเจอร์สมัยใหม่เข้าด้วยกันหน้าตาจะยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้เช่นรูปทรงที่โค้งมนน่ารักไฟหน้าทรงกลมแต่จะถูกตีความใหม่ในสไตล์ที่โมเดิร์นขึ้นดูเฉียบคมมากขึ้นและเป็นมิตรกับอากาศพลศาสตร์มากขึ้น ตัวคาดว่าจะสร้างบนแพลตฟอร์มของ Volkswagen ที่เป็นเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะซึ่งหมายความว่า Beetle ใหม่นี้จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มตัว 100% ในส่วนของสมรรถนะคาดว่า Beetle 2026 จะมีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มจากรุ่นพื้นฐานที่อาจให้กำลังอยู่ที่ประมาณ 170 แรงม้าแบตเตอรี่ความจุพอประมาณสำหรับการใช้งานในเมืองแต่สำหรับรุ่นที่แรงขึ้นเช่นรุ่นที่ใช้ชื่อว่า GTX นั้นคาดว่าจะมีกำลังมากกว่า 250 แรงม้าแถมด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้อทำให้การเร่งนั้นแรงและทรงพลังมากๆเรียกได้ว่าเน้นความสนุกในการขับขี่แบบเต็มเหนียวระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จ1ครั้งน่าจะอยู่ที่ประมาณถึงซึ่งนับว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวแบบไกล ล้นลา ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นไปในแนวโฉมโมเดิร์นเหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของ Volkswagen แต่อาจจะมี detail บางอย่างที่สื่อถึงความคลาสสิกของ Beetle ดั้งเดิมอย่างเช่นแดชบอร์ดที่ออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายแต่มีสไตล์อาจมีแผ่นไม้ประดับหรือสีสันที่สดใสให้เลือกมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่และระบบมัลติมีเดียที่ทันสมัยพร้อมกับความช่วยเหลือของผู้ขับขี่อย่างครบครันเนื้อที่ภายในอาจจะไม่กว้างขวางมากแต่ก็น่าจะพอเพียงสำหรับผู้โดยสาร 2-4 คนในด้านของฟีเจอร์ความปลอดภัยคาดว่าจะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครันที่สุดของ Volkswagen ในยุคนี้เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการขับขี่ที่ปลอดภัยและสะดวกสบาย ราคาในตลาดโลกคาดว่าจะอยู่ในระดับพรีเมียมแต่ไม่ถึงกับสูงเกินไปคงจะแข่งขันกับรถไฟฟ้าในซีแต่อย่างไรก็ตามราคาและสเปคที่แน่นอนเราต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Volkswagen อีกทีหนึ่งนะครับ สรุปแล้ว Volkswagen Beetle 2026 นี้ดูเหมือน จะเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความน่ารักคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่ชอบความมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์แต่ก็ตกเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆเรียกได้ว่าเป็นการรื้อฟื้นตำนานอย่างมีชั้นเชิงและน่าจับตามองมากๆค่ะ และถ้าหากคุณชอบบทความรีวิวแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe ช่องรีวิวของเราด้วยนะครับเพราะเราจะนำเสนอข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้มาให้คุณได้รับชมก่อนใครทุกสัปดาห์ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ